มาแล้วค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ วันนี้เป็น day ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครที่ ติดตามรัฐอยู่ก็มาดูกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการใช้กฎแรงดูดแบบ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อย่าง non stop ต่อเนื่องนะคะ วันนี้มาให้พรให้พลังความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กันไลน์นะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะ แล้วก็สมความปรารถนาทุกเรื่องทุก โอกาสทุกงานทุกจ็อบ แล้วก็ขอให้เป็นวันพักผ่อน เป็นการเริ่มต้นชีวิต ของปีใหม่นะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะ สวัสดีคุณวิกกี้นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจท่านแรกเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ ฝากแบ่งปันค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีเป้าหมายมีความหวังแล้วก็ เป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่าล้มเลิกเป้าหมายเรานะคะ และเชื่อว่าทุกคน เป้าหมายไม่ล้มเลิกแน่นอน เพราะว่าวันนี้หลายๆหลายๆคนที่ขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะ ใช้เวลาแบบ เป็นสิบชั่วโมงเลย อันนี้เป้าหมายชัดเจนมาก เพราะว่าคุณมีความตั้งใจที่จะไป สุดท้ายเป้าหมายก็ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันนะ วันนี้เรามีเป้าหมายอะไรที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ อย่าท้อกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆค่ะ จงข้ามมันไปให้ได้นะคะ เพราะ เป้าหมายมีไว้ให้เราอะไปเก็บเกี่ยวความสำเร็จ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีแต่
มีคนเข้ามา
เรื่องดีๆนะคะ ค่ะ ใครใครเข้ามาบ้างคะ
คุณปิยกร
คุณปิยกรสวัสดีค่ะ
คุณอิสรา
คุณอิสราสวัสดีค่ะ
คุณแคทริยา
คุณคัตยาสวัสดีค่ะ
แล้วก็อิ๋วก็เข้ามาด้วย
สวัสดีคุณเอ๋วค่ะ
ออยด้วย
คุณออยสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะ มารับพลังดีๆ พลังบวกๆ พลังของความมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอแบ่งปันแป๊บนึงค่ะ คุณติชดานะคะ เข้ามา
ติชดาสุจิตรา
แล้วเห็นอยู่ คุณสุจิตาสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอให้รับพลังความสุขความสำเร็จกลับไปทุกคนเลยนะคะ ขอให้คุณมีแต่เรื่องดีๆ ชีวิตที่ดี ชีวิตที่คุณต้องการให้ประสบความสำเร็จหรือความสมบูรณ์แบบสิ่งต่างๆ ขอให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้เป็นเรื่องนึงที่ทุกอย่างอยู่ที่เรากำหนด อยู่ที่เราคิด จงสั่งจักรวาลออกไปว่าคุณต้องการเมนูอะไร แล้วคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นอย่างล้านเปอร์เซ็นต์นะ การันตีว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเราขอแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ รักใครก็แบ่งปันออกไปให้เขานะคะ
คุณพัฒมน
คุณพัฒมนสวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีที่ติดตามรัฐตลอด ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวรัฐขอแบ่งปันอันนี้
พี่นิดก็มา
ใครนะคะ
พี่นิด
พี่นิดสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะอันนี้ยังปีเก่าอยู่กำลังข้ามไปปีใหม่ก็อะไรที่ยังไม่สำเร็จอย่าล้มเลิกนะเราจะบอกว่าทุกนาทีทุกเวลามีคุณค่าทำต่อไปให้ถึงที่สุดแล้วคุณจะได้รับความเรียกว่าความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจที่คุณมีความสุขนะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าล้มเลิกกับสิ่งที่คุณตั้งความหวังหรือเป้าหมายอย่างง่ายๆนะขอให้เรามีเป้าหมายที่เห็นความสำเร็จอยู่ตรงหน้าของเราค่ะ เดี๋ยวเราขอแชร์อีกอันหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดที่รัฐจะบอกว่าการทำไลฟ์เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดแบบ แบบยี่สิบเอ็ดวันแล้วจะบอกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่รัฐจะบอกว่ามันท้าทายมากนะคะแล้วมันก็มีเขาเรียกว่าความรับผิดชอบที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยความสุขความเชื่อมั่นความศรัทธาที่รัฐรู้สึกว่ารัฐให้ไปแล้วรัฐมีพลังกลับมาทุกๆวันอันนี้เป็นเรื่องนึงที่สำคัญมากเพราะว่ารัฐพูดจริงๆว่ามันมีหลายๆครั้งเคยไหมที่คุณทำอะไรแล้วมันมันรู้สึกว่าทำแล้วเราทำไม่ไม่สุดอะทำไม่สำเร็จเพราะว่าเราเราขี้เกียจเรารู้สึกว่าเออไม่อยากทำแล้วไม่มันเบื่ออะไรเงี้ยอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวเบรกตัวบั่นทอนความสำเร็จแต่ถ้าวันนี้คุณตั้งใจทำอะไรนะคะและขอให้ถ้าคุณบอกว่าคุณจะทำคุณต้องทำมันให้สำเร็จไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวชี้วัดสำหรับความตั้งใจความมุ่งมั่นมันทำให้รัฐวันนี้รัฐตั้งใจที่จะไลฟ์แบบยี่สิบเอ็ดวันต่อเนื่องวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดที่รัฐตั้งใจนะแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ได้รับพลังกลับมา มหาศาลมากแล้วจะบอกว่ามันมีความสุขมีความสำเร็จมีสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นเรื่องของการให้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะทำอะไรที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำอ่ะทำให้สำเร็จสวัสดีน้องปุ่มค่ะสวัสดีนะคะ ทำให้สำเร็จเพราะว่าความสำเร็จเกิดจากความตั้งใจความเชื่อมั่นในตัวเราเองความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังลงมือทำและก็ความสุขที่คุณได้ทำมันทุกๆวันอันนี้เป็นเรื่องจริงอ่ะเพราะว่ามันเป็นการให้ที่ เรา เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องได้อะไรจากการให้แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราให้มันมีประโยชน์ต่อมนุษย์ทุกคนหรือคนที่เห็นเราอ่ะอันนี้เป็นเรื่องนึงที่เราตั้งใจนะก็ใครที่ดูรัฐอยู่ก็ขอให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณจากความคิดของคุณจากความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ค่ะ
พี่นิดบอกสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพี่นิดพี่นิดไปเที่ยวไหนคะ
บ แล้วก็มีน้องนุชเข้ามา
ใครนะคะ
น้องนุชน้องนุช
น้องนุชสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณน้ำมนต์
คุณน้ำมนต์สวัสดีค่ะวันนี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ
คุณพัสกร
คุณพัสกรสวัสดีค่ะ
คุณแป้ง
ใครนะคะ
แป้ง
คุณแป้งสวัสดีค่ะ
คุณสุภาพร
คุณสุภาพรสวัสดีค่ะ
เปิดปาร์ตี้คนเยอะเลย
ขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่เดี๋ยวนะแล้วขอขอขอแบ่งปันอีกนิดนึง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจใครที่ไม่ได้เดินทางหรือว่า เดินทางไปถึงที่บ้านแล้วก็ลองเข้ามาดูรัฐนะคะดูแล้วลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณเอง ขอเชิญขอเชิญเพื่อนก่อนขอเชิญคน ได้สิ่งดีๆกลับไป อยากให้เขาได้พลังความสุขความสำเร็จความ เบาสบาย ก็สวัสดีนะคะดิฉันรัตตินันท์ พิชญโสพันธ์นะอยู่ในเพจปรับลุครับทรัพย์จับเงินล้านอันนี้มาส่งพลังจับเงินล้านให้ทุกๆคนเลยนะวันนี้เดือนนี้ปีนี้ยังไม่ได้เงินล้านก็ขอให้ตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าฟ้าใหม่คุณจะต้องจับเงินล้านให้ได้คุณจะต้องสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่คุณต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณเองแล้วจะว่าความเชื่อมั่นศรัทธาที่เรามีให้ตัวเราเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอันนี้ใครที่ ไม่มีพลังแล้วอยากให้คุณมีพลังนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะสิ่งที่คุณคิดมันจะเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราเองนะก็ขอให้เราทุกคนนะที่มี มีพลังมีความเชื่อมั่น จงมีความเชื่อมั่นและความศรัทธาอยู่กับตัวคุณเองตลอดเวลานะเพราะว่าสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นมันเกิดจากความเชื่อมั่นความเชื่อที่คุณลงมือทำในทุกๆวันแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ เออ เออช่วยช่วยรับให้หน่อยนั่งโทรมาถามว่ามีอะไรไลฟ์สดอยู่ รับรับฟังเลยบอกเขารับสดอยู่ค่ะ นะคะก็ขอให้ขอให้ทุกคน
ฮัลโหลจ้ะ
ให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ลงมือทำในสิ่ง กี้ไม่ต้องไปไกลค่ะกี้กี้ เดี๋ยวเราต้องใช้โทรศัพท์บอกว่าเดี๋ยวเราโทรกลับ ไปวันที่สามสิบไปไหนคะน้องไปเที่ยวที่ไหนคะสามสิบ เอ่อน้องคนสวยบอกยังไม่ได้ไปนะใครที่ยังไม่ได้ไปก็โอเคไปหลังเขานิดนึงนะแล้วก็กลับทีหลังจะได้รถไม่ติดเพราะรู้สึกว่าเมื่อวานนี้รถติดมากนะก็แต่ก็เป้าหมายชัดเจนทุกคนก็กลับบ้านได้โดยปลอดภัยกันทุกคนนะสิ่งที่สำคัญเลยนะว่าสิ่งที่รัฐให้รัฐมีความเชื่อมีความรักมีความศรัทธาในสิ่งที่รัฐทำแล้วก็มีความเชื่อมั่นใน จักรวาลว่าเขาส่งพลังการช่วยเหลือการแบ่งปันสิ่งต่างๆมาให้เราและสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องมีความสุขในทุกๆวันที่เราส่งพลังงานออกไปแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์สิ่งนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นขอให้คุณมีความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวคุณและความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณส่ง ออกไปในทุกๆวันว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสุดท้ายเราจะได้รับผลลัพธ์ที่มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่รัฐ วันนี้รัฐมาให้ความมาให้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือเป็นเรื่องความเชื่อความสุขและสุดท้ายทำมันอย่างต่อเนื่องส่งพลังงานในทุกๆวันอย่างต่อเนื่องสุดท้ายคุณจะได้ผลลัพธ์นั้นล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ทรงพลังและอานุภาพที่ทรงพลังและมีผลลัพธ์ที่ดีสุดยอดและเยี่ยมยอดมากๆนะคะก็ใครที่ใช้กฎ แรงดูดนี้อยู่ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องให้ครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะน้องปุ๋มบอกว่า จะไปจับเงินล้านอ่าโอเค พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์รัฐไปจับที่ไหนคะน้องปุ๋มจ๋าเอาส่งมามาด้วยนะก็ขอให้น้องปุ๋มได้จับเงินล้านอ๋อรู้แล้วพรุ่งนี้ไปจับที่ไหนนะขอให้ได้สำเร็จร่ำรวยกันทุกคนใครที่ ไปจับเงินล้านก็จงสำเร็จร่ำรวยทุกคนเลยนะเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดจะเป็นอย่างที่ คุณเชื่อคุณคิดมันจะได้รับผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอนอย่างล้านเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นสิ่งที่รัฐมาบอกก็คือขอให้คุณมีความเชื่อมั่นความศรัทธาและส่งพลังงานออกไปในทุกๆวันนะสิ่งต่างๆคือจงแบ่งความดีทำสิ่งดีๆออกไปให้ทุกวันเพราะว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องรวยแล้วคุณถึงจะช่วยเหลือแบ่งปันเริ่มจากทำจากวันนี้เลยวันที่คุณมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นวันที่คุณทำอะไรได้ทำอ่ะวันที่คุณให้อะไรได้ให้เท่าที่คุณให้ได้แล้วสุดท้ายผลลัพธ์นั้นจะกลับมาหาคุณเองชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เราเป็นผู้ให้ที่เรียกว่าเป็นผู้ให้ที่ใจบริสุทธิ์เป็นผู้ให้ที่ทรงพลังและอานุภาพอย่างมหาศาลนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนทุกคนนะที่อยากเป็นผู้ให้ไม่ว่าการให้นั้นจะเป็นการให้อะไรให้คำพูดให้กำลังใจให้สิ่งดีๆให้สุขภาพดีๆให้ความรักให้ความเมตตาหรือสิ่งต่างๆที่คุณกำลังให้อยู่ล้วนเป็นอานุภาพที่จะตีกลับมาหาคุณในทุกๆวันเพราะฉะนั้นขอให้ วันนี้ค่ะรัฐจะเป็นไลฟ์ที่ทรงพลังและอานุภาพรัฐจะบอกว่าสิ่งที่รัฐทำและสิ่งที่รัฐให้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆในชีวิตของเราเพราะเราทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เราทำด้วยความรักนะคะก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดขอให้ทุกคนนะรับพลังของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเพราะคุณคือเรียกว่าหัวใจแห่งจักรวาลของความอุดมสมบูรณ์เพราะนั้นวันนี้รัฐขอส่งพลังดีๆให้กับทุกคนวันนี้คุณกลับไปที่บ้าน ไปหาคุณพ่อคุณแม่จงขอพรจากพระอรหันต์ในบ้านของคุณแล้วกลับมาคุณจะมีพลังเพิ่มเติมนะทำสิ่งดีๆคือไปทำบุญใส่บาตรในแบบที่คุณทำได้แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาในปีใหม่นี้นะเพราะว่ารัฐเชื่อว่าทุกคนน่ะมีพลังดีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วมีมีจิตใจที่เป็นผู้ให้อยู่ในตัวเราอยู่แล้วเพราะนั้นทุกคนนะทำได้เพราะนั้นขอให้ความ ความรักความอุดมสมบูรณ์จงเกิดขึ้นกับทุกคน ความรักจะเกิดจากจากการที่เรามีหัวใจของการให้ความอบอ้อมอารีและสุดท้ายสิ่งที่คุณตั้งความหวังไว้หรือเป้าหมายจะจะสำเร็จได้จากการที่เรามีหัวใจของจิตจักรวาลที่จูนจากตัวเราเองส่งออกไปให้กับจักรวาลภายนอกเมื่อไหร่ที่คุณสั่งออกไปอ่ะคำพูดของคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคำสั่งเหมือนออเดอร์อาหารนะคุณสั่งอะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นขอให้คุณสั่งออกไปสั่งในทุกๆวันจนคุณเชื่อมั่นศรัทธาจนเข้าไปสู่ อนูของร่างกายเข้าไปสู่เซลล์ในร่างกายของคุณนะคุณจนสัมผัสได้ว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปอ่ะเป็นคำพูดของจักรวาลจากปากของคุณเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในปากของคุณที่คุณพูดออกไปแล้วสุดท้ายสิ่งนั้นจะสำเร็จได้อย่างที่คุณคาดหวัง อย่างที่คุณคาดหวัง ทุกๆเรื่องทุกๆประการนะคะเพราะว่ารัฐเป็นคนหนึ่งที่ เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่รัฐต้องการ เดี๋ยวรัฐขออ่าน เพราะสิ่งที่จะสำเร็จได้เกิดจากความเชื่อจากเกิดจากความศรัทธา เกิดจากความที่คุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัวคุณ และมีคนกำลัง support พลังงานช่วยคุณอยู่ โดยที่คุณมองไม่เห็น แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นจากการที่เราขยายภาชนะของเราให้ใหญ่จากการให้การช่วยเหลือการแบ่งปัน และรอยยิ้มและความสุขที่คุณมีในทุกๆวัน อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่คนทำได้ ขอพรจากพระอรหันต์ ขอพรจากพระที่บ้าน ขอพรจากคนที่เรารัก ขอพรจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา นั่นคือพรที่ศักดิ์สิทธิ์และดีที่สุดนะ ก็วันนี้ขอส่งพลังความสุขความสำเร็จให้กับ เพื่อนทุกคนกัลยาณกัลยาณมิตรทุกคนนะ วันนี้เราก็ออกไปทำความดี เมื่อวานนี้เราออกไปไหว้พระเนาะ ก็ขอพรแห่งพระศิวะหรือสิ่งต่างๆ พระพิฆเนศประทานพรความสุขความสำเร็จเป้าหมายที่ทุกคนตั้งไว้ ขอให้คุณได้รับพลังเงินล้านเงินแสนที่คุณปรารถนา และมีชีวิตที่
น้องปุ้มบอกว่า ขอให้ถูกจับเงินล้านพรุ่งนี้นะคะ
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนจับ เพราะทุกคนก็หวังว่าอยากจับเงินล้านกันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ตามที่ปรารถนา เพราะว่าสิ่งที่เราคิด ถ้าเราเชื่อมั่นแล้วเรา ทำทุกวันนะ และเชื่อว่าคนทุกคนก็จะได้จับกันทุกทุกสิบหกวันนะ ถ้าเพราะว่าคุณมีบุญมีบารมีพอคุณก็จะได้ตลอดเวลา สวัสดีคุณเกษณีนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้มันเกิดจากความเชื่อ เกิดขึ้นจากคำสั่งของเราว่าเราอ่ะ จะได้หรือไม่ได้ ถ้าคุณทำอะไรด้วยความลังเลสงสัยอ่ะมันจะไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณมั่นใจ คุณทำด้วยความสุข คุณทำด้วยความเชื่อมั่น คุณก็จะได้ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้ความเชื่อมั่นอย่าลังเล ทำด้วยความ แน่วแน่ในจิตใจของคุณ แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์นี้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วจะบอกว่าจิตของเราคือจิตจักรวาลที่มีความ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมากมาย แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเราอะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง มันผลลัพธ์มันจึงเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง อันนี้เป็นเรื่องนึงที่มันมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ถ้าวันนี้คุณเชื่ออย่างหมดหัวใจนะ ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัย ไม่ว่ากาลเวลานั้นมันจะได้หรือไม่ได้มันจะถึงจุดเนี่ยมันอาจจะคลาดไปนิดนึง วันหนึ่งเดือนหนึ่งแค่นั้นน่ะแต่สุดท้ายสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ยอมละเลิกจากเป้าหมายนั้น สุดท้ายเป้าหมายที่คุณวางไว้จะเกิดผลลัพธ์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอให้เชื่อและทำทุกวัน ขอให้เชื่อและเปลี่ยนความคิดของเราให้ได้ เพราะจงเปลี่ยนสมองคุณให้เป็นสมองเงินล้าน แล้วคุณจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเกิดจากความคิดก่อน คิดพูดทำคิดพูดทำคิดพูดทำทำแบบนี้ทุกวันแล้วคุณก็บอกเองว่าคุณเป็นคนที่สวยและรวยมาก ฉันสวยและรวยมาก ฉันสวยและรวยมาก ฉันหล่อและรวยมาก ฉันหล่อและรวยมาก คุณลองสั่งแบบนี้ทุกวันน่ะ แล้วอยากได้เงินเดือนละเท่าไหร่ ส่งมันออกไปเลยว่าฉันมีฉันต้องการรายได้เดือนละหนึ่งแสนสองแสนคุณบอกเนี้ยทุกวัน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  สุดท้ายมันจะเป็นอย่างที่คุณคิด แล้วจะบอกว่ามันเป็นเรื่องนั้นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณพูดแล้วไปมันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะแต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้น คุณก็สั่งออกไปให้มันมากกว่านั้น ให้มันใหญ่กว่านั้น คิดการใหญ่ให้มันใหญ่กว่านั้น แล้วสุดท้ายคุณจะได้รับผลลัพธ์ อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเราจะบอกว่าพลังจักรวาลมีจริงนะ พลังจักรวาลเกิดจากแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานแล้วคุณส่งออกไปด้วยความ มั่นใจ คุณเชื่อมั่นในแรงศรัทธาที่คุณมีอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบรัฐกำลังจะพูดให้ให้เห็นภาพนะคะ เอ่อขอขอรับพลังคุณ
คุณพัฒมน
พัฒมนนะคะเขียนว่า
ขอรับพรจากจักรวาล ค่ะขอให้สมหวังทุกประการ
ใช่รับพรไปเลยค่ะคุณพัฒมนขอสิ่งใดที่เราคิดเราปรารถนาแล้วเราเรารับพรเราเชื่อสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับเราค่ะ
มีคนเข้ามานะคุณคุณปุญญาดิตนะ
คุณปุญญดิษฐ์สวัสดีค่ะ
คุณชัยนรงค์
คุณเชนรงค์สวัสดีค่ะ
คุณเชียร์
คุณเชียร์สวัสดีค่ะคุณนอมสวัสดีค่ะ
คุณนอม คุณบัณฑิต
คุณบัณฑิตสวัสดีนะคะก็ขอให้ทุกคนนะ
คุณเกษณี
คุณเกษณีสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนนะมีพลังของจิตจักรวาลที่คิดสิ่งใดแค่คิดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นขอให้มีความยึดมั่นมั่นคงในหัวใจของคุณเชื่อมั่นศรัทธาในตัวของคุณว่าคุณเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ในความในคำพูดศักดิ์สิทธิ์ในความคิดศักดิ์สิทธิ์ในการกระทำและเป็นผู้หนึ่งที่จักรวาลกำลังพร้อมส่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความรวยมากมายที่ไม่มีขีดจำกัดเงินทองไหลมาแบบเหลือเฟือแบบง่ายๆเข้ามาในบัญชีของคุณนะทุกช่องทางทุกวิธีการขอให้คุณจงอย่า ละเลิกในเป้าหมายนั้นจงเชื่อมั่นศรัทธาและทำต่อไปนะแล้วคุณจะสมหวังในสิ่งต่างๆก็อย่าลืมนะขอให้คุณทำอย่างต่อเนื่องถ้ายี่สิบเอ็ดวันทุกคนยังไม่สำเร็จขอให้ทำต่อค่ะแล้วลงมือทำในสิ่งที่ธุรกิจที่มันจะ ตอบสนองในเรื่องของรายได้ของคุณด้วยคุณต้องเปิดรับช่องทางคุณต้องเปิดรับการไหลของเงินคุณต้องเปิดก๊อก ก๊อกน้ำที่เป็นก๊อกผ่านของเงินน่ะทุกก๊อกที่คุณมีอยู่คุณต้องเปิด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 ให้หมดแล้วรองรับความอุดมสมบูรณ์ให้เงินไหลเข้ามาหาคุณแต่ถ้าวันนี้คุณมีก๊อกแต่คุณปิดเอาไว้อะน้ำมันไม่ไหลไม่สามารถไหลได้นั่นหมายถึงว่าคุณไม่เชื่อก๊อกจะถูกปิดคุณไม่เปิดโอกาสก๊อกจะถูกปิดคุณไม่ฟังอะไรเลยคุณก๊อกต่างๆมันจะถูกปิดหมดเลยเพราะนั้นวันนี้จงเชื่อลองดูลองทำเปิดใจ ก๊อกต่างๆจะถูกเปิดออกแล้วสุดท้ายคุณก็จะได้การไหลของเงินทุกช่องทางนะก็ขอให้กลับมาหลังปีใหม่ขอให้ทุกคนมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเงินไหลเข้าบัญชีของคุณแบบต่อเนื่อง non stop นะเป็นก๊อกน้ำที่ไม่มีวันที่จะหยุดไหลค่ะเงินมีให้ใช้ตลอดเวลาอย่างที่คุณปรารถนาแบบไม่เคยขาดมือแบบไม่ที่คุณไม่เคย คิดมาก่อนว่าจะมีแบบนี้ในชีวิตด้วยเหรอแล้วก็ขอให้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น อย่างที่คุณจะทำได้ด้วยหัวใจที่มีความสุขเป็นหัวใจที่จิตจิตจักรวาลที่อย่าไปคิดถึงเรื่องที่เราไม่ชอบอย่าไปคิดถึงสิ่งที่เราไม่ปรารถนาจงอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่จงเข้าใจในตัวเราและเห็นคุณค่าในตัวเราและคิดว่าคุณมีความสุขมีความสุขในตัวคุณตลอดเวลานะให้คุณค่าในตัวเราตลอดเวลาและสุดท้ายจักรวาลก็จะเห็นคุณค่าของเราและส่งความสำเร็จความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณในทุกๆวันนะวันนี้ขอ
คุณสายก็
ใครนะคะ
คุณทราย
คุณซ้ายสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความเชื่อและมีความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างหมดหัวใจนะในในเรื่องของจักรวาลหรือ ถ้าเป็นเรื่ององค์เทพก็คือพระศิวะแม่อุมา แล้วก็พระพิฆเนศขอสิ่งใดได้สิ่งนั้น สวัสดีคุณทรายนะคะ เพราะเรื่องต่างๆเกิดจากพลังที่เรามองไม่เห็น แต่มีอานุภาพที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด นั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อสิ่งใดก็ขอให้เชื่ออย่างหมดหัวใจ เชื่อมั่นศรัทธาแล้วอย่าล้มเลิก จงไปต่อจนกว่าคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาและสุดท้าย ท่านจะประทานพรให้คุณทุกๆสิ่ง ขอให้จิตของคุณแน่วแน่เข้มแข็งมั่นคงตลอดเวลา แค่นี้เองค่ะสำหรับคนที่อยากใช้กฎแรงดูดแบบ ให้ได้ผลลัพธ์ พลังขนนกคือความสุข พลังขนนกคือความเบาสบาย พลังขนนกคือความลอยขึ้นสู่ ท้องฟ้าที่คุณอยากจะไป และไปในที่ที่คุณอยากจะไป ไปแต่สัมผัสความสำเร็จ เห็นสัมผัสรู้สึก มีความสุขตลอด ทุกครั้งที่คุณคิดนะ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก คุณจะต้องจินตนาการสิ่งเหล่านี้ต่างๆ ให้ให้เห็นภาพ แล้วเชื่อว่าคุณเป็นไปได้นะ แล้วก็เดี๋ยวรัฐจะใส่ในเรื่องของ การทำ ดึงดูด รัฐมีคลิปเป็นคลิปให้คุณทำเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอจบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ทรงพลังและอานุภาพ ขออวยพรให้เพื่อนๆรัฐและไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่ บทที่หนึ่งจนถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ยังติดตามรัฐมาตลอดเวลาที่รัฐจำได้นะว่ามีใครบ้าง หรือใครที่มาดูย้อนหลัง ขอให้คุณเป็นมหาเศรษฐี เปลี่ยนชีวิตคุณตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณได้เห็นไลฟ์ของรัฐ เปลี่ยนชีวิตของคุณตั้งแต่ที่คุณได้ฟังไลฟ์ของรัฐ เปลี่ยนชีวิตของคุณตั้งแต่เราได้เจอกัน เพราะสิ่งที่เราได้เห็นกันไม่ว่าจะผ่านเรื่องของสื่อออนไลน์หรือโลกโซเชียล นั่นแปลว่าบุญสัมพันธ์เราจึงได้เจอกัน ขอให้บุญและสิ่งที่รัฐทำแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รัฐมีอยู่แล้ว ส่งพลังอานุภาพนี้กลับไปให้เพื่อนๆทุกคนหรือท่านผู้ชมทุกคนสำลิดผลในสิ่งที่ปรารถนา ขอให้พรปีใหม่เป็นพรที่ ศักดิ์สิทธิ์ คิดสิ่งใดสำเร็จสำเร็จสำเร็จร่ำรวย ขอให้สำเร็จสำเร็จร่ำรวยแบบที่คุณต้องการและปรารถนา ก็วันนี้ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวรัฐจะใส่ไลฟ์เป็นวิดีโอสำหรับให้คุณทำ visualize ในการดึงดูด ในการดึงพลังงาน ในการดึงความสำเร็จ เห็นภาพแบบ ความอุดมสมบูรณ์ความโอ่อ่าบางครั้งคุณอาจจะคิดไม่คิดภาพไม่ออก ขอให้ทำแบบที่รัฐบอก เดี๋ยวรัฐจะใส่วิดีโอไว้ให้นะ แล้วทำตามที่รัฐรัฐบอกคุณนะ และคำพูดที่รัฐให้ไว้ มันเป็นคำพูดที่รัฐแปลออกมาจากภาษาอังกฤษ มันจะเป็นคำพูดที่ส่งอานุภาพ ใครที่รู้สึกว่าเออ ฉันดูภาษาอังกฤษแล้วไม่เข้าใจ ก็กลับไปย้อนดูที่รัฐให้เอาไว้ค่ะ มันเป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษที่รัฐแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะ ก็วันนี้ขอขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเดี๋ยวเราจะให้คำพูดไว้สัก ยี่สิบ คำนะคะสำหรับการทำ visualize การดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเริ่มตั้งแต่ อันแรกเลยนะคะฉันแทนที่ความเชื่อเก่าด้วยความเชื่อใหม่ที่มีพลังกับความอุดมสมบูรณ์เอ่อเดี๋ยวรัฐเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวรัฐจะใส่เป็นคำพูดภาษาไทยทั้งหมดเนี่ยรัฐมีทั้งหมดเนี่ย หกสิบห้าคำ เดี๋ยวรัฐจะใส่เป็นวิดีโอสั้นๆ เป็นวิดีโอสั้นๆให้เลย แล้วก็ให้ทุกคนนะคิดพูดตามแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอที่ให้คุณเห็นภาพและแตะสัมผัสความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์ที่คุณอยากจะได้อะว่าเป็นยังไงคุณจะได้เข้าใจและทำตามรัฐบอกแล้วคุณจะเห็นภาพได้ชัดและสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นแบบง่ายมากๆอ่ะง่ายมากอ่ะรัฐจะบอกเลยนะว่าการใช้กฎแรงดูดแบบ อเนกอนัตตารมณ์หรือพลังขนนกของรัฐแบบเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดสำเร็จได้ง่ายก็วันนี้ขอจบไลน์นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วเราเดี๋ยวรัฐจะใส่ไว้ให้ดูนะคะแล้วก็รัฐจะใส่คำพูดทั้งหมดเนี่ยหกสิบกว่าคำเนี่ยให้คุณคิดตามให้คุณได้ พูดตามแล้วดึงพลังงานกลับมาหาคุณทุกวันทุกวันแล้วจะบอกว่าคุณต้องทำทุกวันนะเชื่อมั่นศรัทธาแล้วดึงพลังงานกลับมาหาคุณทุกวันแล้วเห็นภาพในสิ่งที่คุณต้องการแล้วดึงเข้ามาหาจิตวิญญาณของคุณ เห็นแล้วดึงเข้ามาเห็นแล้วดึงเข้ามาด้วยหัวใจที่มีความสุขมีความสุขมีความสุขยิ้มรับแล้วก็วางทุกอย่างลงเพราะคุณได้รับแล้วเรียบร้อยก็ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขแล้วก็มีแต่พลังงานดีๆค่ะวันนี้ขอขอให้ทุกคนสำเร็จร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยเพราะคุณคนคุณทุกคนอ่ะที่ดูไลฟ์คุณคือผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากผู้ชายเป็นผู้ชายที่หล่อและรวยมากกันทุกคนค่ะวันนี้ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย